สวัสดีครับ วันนี้เรามีโน้ตบุ๊กดีไซน์สวยขนาดบางเบามาแนะนำกันครับ ในรุ่น Asus VivoBook S สิบห้า S ห้าสามหนึ่ง F L ครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีความสวยงามยังไง และน่าใช้ขนาดไหนไปติดตามชมกันครับสำหรับโน้ตบุ๊ก Asus VivoBook รุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมกับดีไซน์สวยๆครับ รวมไปถึงหน้าจอขนาดใหญ่นะฮะ ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ครับ เป็นแบบ Anti Glare ด้วย ให้พื้นที่การแสดงผลที่กว้างครับ และขอบจอบางพิเศษในแบบ Nano Edge บานพับแบบ Eco Lift ครับ ช่วยยกแป้นพิมพ์ให้ลาดเอียงมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น คีย์บอร์ดเป็นแบบ Full Size พร้อมแสงไฟ backlit มาบนคีย์บอร์ดเลยครับ พอร์ตแสดงผลนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ และพอร์ตต่อพ่วงก็มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Micro เอส ดี card และ Audio Combo Jack ครับ น้ำหนักตัวเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมเท่านั้น แล้วเราก็มาดูสเปคกันบ้างนะครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด ครับ แปดห้าหกห้า ยู ครับ มีความเร็วในการทำงานอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ และเพิ่มไปได้ที่ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ เลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกราฟิก NVIDIA GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ครับ และหน้าจอแบบ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Nano Edge Display นะครับ ฮาร์ดดิสก์มีมาให้ถึง หนึ่ง เทราไบต์ และ เอส เอส ดี พ่วงมาด้วยนะครับ อีก ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ มาพร้อม Windows สิบ ครับ และการรับประกันอีก สอง ปีเต็มเลยครับ Asus VivoBook รุ่นนี้นะครับ รองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานซอฟต์แวร์ Office ทั่วๆไปนะครับ รวมไปถึงการเล่นอินเทอร์เน็ต การท่องเว็บไซต์ หรือการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์ก นอกจากนี้นะครับ ยังรองรับด้านการบันเทิงได้อย่างครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง ดูวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับ เช่น YouTube และ Netflix เป็นต้นครับ และยังสามารถเล่นเกมออนไลน์แบบง่ายๆได้อีกด้วย รวมไปถึงการตกแต่งภาพในแบบพื้นฐานบนโปรแกรมง่ายๆนั่นเองครับโน้ตบุ๊ก ASUS รุ่นนี้ครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่มีหน้าจอใหญ่แต่มีขนาดที่บางเบานะครับ เพื่อให้ใช้งานนอกสถานที่ได้อย่างสะดวกสบายครับ นอกจากนี้ยังมีประสิทธิภาพที่ดีครับ เพื่อให้รองรับการใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ในปัจจุบันได้ครับ รวมไปถึงยังเหมาะกับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเพื่อความบันเทิงครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง การเล่นเกมออนไลน์แบบง่ายๆ ก็สามารถทำได้บนโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ และคนที่ต้องการความสะดวกนะครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมเท่านั้น ช่วยคุณพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้อย่างสบายๆครับ และนอกจากนี้นะครับยังเหมาะกับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่มีการรับประกันที่อุ่นใจ และการบริการที่วางใจได้นั่นเองครับ